หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน นักฆ่ากระสุนแก๊สพิษ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่สิบสี่ อาก้าทุกกระบอกที่ระดมยิงชุดยาวลงมานั้นนักล่ารับจ้างทั้งสี่คนไม่สามารถกระดิกตัวได้เลยกระสุนบางนัดแล่นเฉียดผ่านแผ่นหลังแม้จะรู้สึกได้ถึงความร้อนก็ต้องปล่อยให้เป็นไปอย่างนั้น การหมอบที่หมอบเพียงลำตัวแต่ส่วนหัวเงยขึ้นสูงเล็กน้อยเพราะสิ่งที่ต้องให้เห็นตอนนี้ก็คือที่ตั้งอาก้าแต่ละกระบอกนั้น พันตรีโรเจอร์อยู่ตรงหลังจ่าดาวเหนือไม่มีเป้าหมายเลยเพราะถูกยึดสัมปทานไปหมดตั้งแต่ตอนแรกมาถึงคราวนี้คราวที่อาก้าเปิดเผยตัวออกมาจึงนับเป็นโอกาสของแกบ้าง โอ้ เวียดกงดวงซวยโดนกระสุนของพันตรีอเมริกันเข้าเต็มใบหน้าร้องลั่นดังสนั่นเพราะแหกปากกว้างเล่นเอาเพื่อนที่อยู่ไกลเป็นงงไปได้เหมือนกัน เวียดกงเริ่มประจักษ์แล้วว่านี่คือศัตรูตัวจริงขนาดแท้และดั้งเดิมที่หน่วยเหนือต้องการนักต้องการหนาอาวุธไร้เสียงแต่แม่นยำราวกับจับวางที่มันกำลังเผชิญอยู่เป็นเครื่องยืนยัน บ่อยครั้งเมื่อเวียดกงหวนคิดถึงเพื่อนๆของมันที่เคยโดนมาแล้วก็ให้รู้สึกเสียววาบไปทั่วไขสันหลังได้เหมือนกัน แต่กระนั้นก็ไม่มีทางเลือกจึงต้องกัดฟันสู้ต่อไป จากเสียงร้องที่ได้ยินไปแล้วหกรายนี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นเวียดกงเหมือนจะหมดหนทางแก้ไขทุกคนจึงพากันสาดกระสุนเข้าใส่เป็นว่าเล่นยิงเข้าไปแม้ไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนถึงอย่างไรก็อาจจะมีการฟลุกเกิดขึ้นได้จึงต้องยิงต่อไป จ่าดาวเหนือยามที่หมอบต่ำให้กระสุนแล่นผ่านหลังไปนั้นเงยหน้าเล็กน้อยพิจารณาแนววางตัวของเวียดกงความรู้สึกตอนนี้บอกว่าเวียดกงใช้กำลังคนน้อยผิดปกติศึกครั้งนี้เวียดกงแทบจะยกมาทั้งกองทัพนี่นะกระทั่งมาพบกับที่หมายภารกิจเช่นนี้มันน่าจะทุ่มเทกำลังให้มากจากการที่เวียดกงตรวจพบความเคลื่อนไหวของนักล่ารับจ้างได้ก่อนมันต้องเตรียมการได้พร้อมกว่านี้สิเวียดกงโง่อย่างนี้จริงหรือ เสียงอากาด้านหน้าดังมาอีกด้วยปริมาณกระสุนและจำนวนกระบอกเท่าเดิมเป้าหมายเดิมรวมทั้งที่ตั้งอากาก็ยังคงเดิมเผลอเอื้อมมือสัมผัสวิทยุที่ซอกไหล่แต่แล้วก็ต้องจนปัญญาเมื่อต้องกดร่างตนเองให้ต่ำลงไปอีกเพราะกระสุนอากาจำนวนหนึ่งแล่นฉิวเฉียดหลังจนร้อนชาจนต้องล้มเลิกความคิดเรื่องวิทยุ จากความคิดที่ว่าเวียดกงคงไม่โง่อย่างที่เห็นนี้แน่จึงตัดสินใจกระดึบกระดึบตัวถอยหลังกลับลงมาเสียงร้องเวียดกงดังขึ้นอีกเมื่อพันตรีอเมริกันจับจุดได้นับว่าเป็นการลดจำนวนที่ด้านหน้านี้ไปได้อีกหนึ่ง อาก้าข้างเคียงเหมือนโมโหที่เพื่อนโดนสังหารสาดกระสุนหนักขึ้นหมายจะแก้แค้นความตายที่พรั่งพรูเข้าหาเช่นนี้เวียดกงเชื่อแน่ว่าศัตรูต้องอยู่ไม่ห่างนักแล้วก็อยู่ที่ด้านหน้านี้ด้วย จ่าดาวเหนือกลับถึงที่เก่าเข้ามาเคียงข้างกับพันตรีโรเจอร์อีกครั้งปล่อยเรื่องงานสังหารไว้ก่อนแล้วหันมาใช้วิทยุ มนพรเป็นไงบ้าง สงสัยนักครับพี่ที่ผมนี่มีสักเกือบสิบได้มั้งเหมือนมันจะรู้ตัวต้องระวังเรื่องที่กำบังให้มากมันกดหัวต่ำติดดินหรือไม่ก็โผล่แต่หน้าออกมาบางครั้งแต่ประเดี๋ยวเดียวก็ผุบเข้าไปมันไม่ยอมยิงเลยนะพี่สงสัยมันกลัวประกายไฟปากลำกล้องจะเปิดเผยที่ตั้งผมพยายามรอโอกาสมานานแล้วตอนนี้จับจุดได้แค่สองคนแต่ก็ไม่มีโอกาสยิงเลยพี่เห็นมันแวบเดียวมันหดหายไปอีกแล้ว ไอ้มนรายงานเข้ามาก่อนเพราะถูกเอ่ยชื่อก่อนเมื่อตอนถาม ทางผมก็เหมือนกันครับพี่มันไม่ยอมยิงเปิดเผยที่ตั้งเลยโผล่หน้ามานิดเดียวก็ผุบหายไปอีก เป็นอันว่าเวียดกงฉลาดขึ้นแล้วในการเข้าประมือกับนักล่ารับจ้างที่มีอาวุธพิเศษแบบนี้เวียดกงไม่สามารถจับที่ตั้งฝ่ายตรงข้ามได้ในขณะที่มันเองกลับตกเป็นเป้าอยู่ตลอดเวลาการวางตัวการเคลื่อนไหวการดำเนินกลยุทธ์ทุกอย่างศัตรูรู้ความแม่นยำดังจับวางแม้เป้าหมายเพียงบางส่วนของร่างกายศัตรูยังสามารถทำการยิงได้ทำให้เวียดกงตระหนักแน่ว่าศัตรูสามารถมองเห็นได้อย่างกลางวันดังนั้นจึงต้องระวังเรื่องการกำบังให้ดีที่สุดเวียดกงทางปีกทั้งสองข้างไม่ยอมยิงเพราะไม่ปรากฏร่องรอยเป้าหมายแม้เสียงกิ่งใบไม้ถูกยำเสียงอากาด้านหน้าลดจำนวนลงแต่ยังกระหน่ำยิงอยู่เป็นระยะระยะทั้งนี้เพื่อป้องกันการรุกเข้าหาของฝ่ายตรงข้าม จ่าดาวเหนือหาโอกาสมาเหมาะส่งวิทยุได้อีกครั้งเมื่อการยิงของเวียดกงห่างออกไป ยุทธชาติเป็นไงบ้างทางผมเรียบร้อยดีครับพี่ผมได้ยินเสียงปืนทางพี่มีอะไรเหรอครับโดนซุ่มว่ะไม่เป็นไรตอนนี้พวกเรายังปลอดภัยดีอยู่สังหารแกไปแล้วห้าหกคนเดี๋ยวคงเรียบร้อยหรือไม่ก็ร้อยเรียบชาติมีอะไรไหม ตอบทางจ่ายุทธพงศ์เสร็จแล้วก็เรียกไปที่ไอชาติต่อทันที มีสิพี่มีมากด้วยผมรอวิทยุจากพี่ตั้งนานแล้วเรียกไปก็ไม่มีตอบเลยไอ้แก้วเป็นร้อยเลยพี่กำลังชักแถวไปหาพี่นะตอนนี้ผมแกะรอยตามหลังมันมาในระยะสักสามร้อยเมตรมันกำลังไปทางพี่นะกะว่าอีกไกลสักเท่าไหร่ถึงกูชาติไม่น่าเกินห้าร้อยเมตรพี่อันนี้ผมกล่าวจากเสียงปืนทางด้านพี่นะเออมึงนี่ก็เก่งเหมือนกันนี่ว่ะโอเคแกะรอยมาไหมงั้นก่อนยังไม่ต้องเปิดเผยตัวเองรอคำสั่งก่อนก็แล้วกันอย่าลืมนะว่าตอนกลางคืนอย่างเนี้ยเราได้เปรียบมันแต่ถ้าตอนกลางวันนะไม่แน่เพราะฉะนั้นเตรียมถอนตัวออกจากมันก่อนสว่างให้ได้ด้วยเข้าใจไหมเข้าใจครับพี่ผมอาจจะเล่นแบบเมื่อตอนกลางวันนี้ก็ได้นะพี่หาที่ซุ่มเก็บตัวเงียบแล้วคอยสังเกตการดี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 มากไม่ต้องห่วงทางนี้ ใจนั้นอยากจะพูดเรื่องโจ๊กเพื่อสร้างบรรยากาศสักหน่อยแต่บอกตรงๆว่าไม่มีอารมณ์เอาเสียเลยจริงๆเวียดกงจำนวนขนาดนี้ประมาทไม่ได้แน่ มนพรถอนตัวลงไปที่ตีนเนินอย่างเก่าลงไปเลย ไม่มีเวลาจะมาสอบถามหรือทักท้วงอะไรอีกลูกน้องสองคนได้ข่าวจากไอพรแล้วไม่ได้เกิดความรู้สึกหวาดหวั่นแต่อย่างใดคิดอยู่ว่าน่าจะเล่นเกมนี้กับมันอีกสักยกสองยกกะว่าใกล้ๆสว่างค่อยถอนตัวก็ได้แต่เมื่อคำสั่งต้องเป็นคำสั่งนั้นทั้งสองคนจึงต้องคลานถอยหลังลงสู่พื้นล่างทันที เมเจอร์ปักหลักคอยที่นี่ก่อนสักครู่นะครับเพราะถอยลงไปตอนนี้มีหวังโดนลูกหลงอาก้าแน่เดี๋ยวผมไปจัดการเบนความสนใจเปลี่ยนทิศทางยิงให้แล้วเมเจอร์ค่อยตามลงไปเจอพวกผมที่ตีนเนินโน่น พันตรีอเมริกันอยากจะถามว่ามีแผนการอย่างไรที่จะเบนความสนใจของเวียดกงให้ยิงไปทางอื่นได้แต่จ่าดาวเหนือไม่เปิดโอกาสให้ถามเพราะทันทีที่สั่งการเสร็จตัวแกก็คลานคืบฉีกตัวออกขวาไปทันที ลูกน้องสองคนจากด้านปีกลงไปแล้วพันตรีอเมริกันยังอยู่ที่เดิมจ่าดาวเหนือกลาดกล้องส่องมองเป็นการตรวจความพร้อมก่อนจะเคลื่อนที่ต่ออีกนิดสำหรับการเข้าหาเวียดกงตรงหน้าระยะยี่สิบเก้านี้ เวียดกงหนึ่งในจำนวนนับสิบที่ส่วนปีกซ้ายของมันหรือขวาของตัวเองจ่าดาวเหนือขยับตัวซ้ายขวาเล็กน้อยกระทั่งได้มุมยิงพร้อมที่กำบัง เอ็ม สองศูนย์สาม เอ็กซ์ เอ็ม เอ หนึ่ง วาดกากบาทเข้าจับหน้าผากที่โผล่ออกมาเพียงครึ่งเดียวนั้นทันทีใช้เวลาไม่นานนักกระสุนก็ลั่น โอ๊ย เสียงร้องไม่ดังจนเกินไปนักเพราะอาก้าที่กำลังแผ่เสียงนั้นกลบเอาไว้จ่าดาวเหนือละสายตาจากเป้าหมายนี้เบนกล้องไปทางเวียดกงคนถัดไปทันทีระยะวางตัวห่างเกือบสามสิบเมตรมันจึงไม่ได้ยินเสียงเพื่อนมันนับไว้นี่หูไม่ดีเอาจริงๆจ่าดาวเหนือไม่รออะไรอีกคลานคลืบเร็วเข้าหาเหยื่อสังหารทันที ร่างไร้วิญญาณหลังจากถูกกระสุนหัวระเบิดเจาะเข้าที่แสกหน้านอนสงบนิ่งในท่าคุดคู้มือสังหารคว้าอากาพร้อมกระสุนอะไหล่จำนวนหนึ่งเตรียมผ่าออกมาและแล้วเหมือนเพื่อนเก่าที่เป็นมัจจุราชจะสะกิดเตือนเพื่อขอแรงให้ช่วยทำงานอะไรให้สักอย่างจ่าดาวเหนือดับศูนย์ในแก้วสองคนซ้ายขวาของคุณนี่ให้หน่อยสิผมเกลียดมันน่ะเหมือนจะเป็นคำพูดของเพื่อนจ่าดาวเหนือได้ยินเสียงอย่างนั้นจริงๆจึงรับปากรับคำในใจทันทีเริ่มที่คนทางขวาก่อนดีกว่าเมื่อ เอ็ม สองศูนย์สาม ก็บอกในมือเบนลำกล้องไปแล้วมือสังหารในท่านอนทับลงบนมูลดินที่กำบังอย่างดีนั้นจัดกากบาททาบเข้าจุดตายเวียดกงคนหันข้างให้ทันที อ้อ เวียดกงที่โชว์ซี่โครงขวาล่อเป้าถูกกระสุนหัวระเบิดพุ่งเข้าใส่แล่นขวานไปทั่วภายในแหกปากร้องลั่นก้อนเกลือกกลิ้งร่างออกมาจากที่กำบังด้วยความเจ็บปวดเป้าหมายที่เป็นส่วนปอดของร่างกายทำให้เวียดกงคนนั้นไม่ต้องตายในทันทีทันใดแต่ถึงอย่างไรก็ต้องตายเพียงแต่ตายช้าและทรมานมากหน่อยเท่านั้น จ่าดาวเหนือไม่สนใจเหตุการณ์ด้านนี้อีกเมื่อยังทำงานให้เพื่อนมัจจุราชไม่เสร็จเบนลำกล้องกลับหลังหันทันทีเวียดกงในหลุมที่ตะลึงกับเสียงแหกปากร้องของเพื่อนกำลังยืนนิ่งคงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนชั่วพริบตาเดียวที่กากบาทกล้องเล็งทาบเข้าบนร่างของมัน อ้อ เสียงดังยิ่งกว่าควายร้องเมื่อกระสุนหัวระเบิดเจาะทะลวงเข้าสู่ยอดอกอันเป็นส่วนใหญ่สุดของเป้าหมายผู้รับใช้มัจจุราชไม่สนใจติดตามผลงานนั้นกะว่าที่เหลือก็ให้มัจจุราชจัดการเอาเองก็แล้วกันมือขวาสิ่งที่ต้องการได้แล้วชาร์จตัวเองด้วยการคลานสูงสลับคลานต่ำถอยออกมาทันทีท่ามกลางเสียงอาก้าผสมเสียงร้องของคนกระทั่งกลับคืนมาสมทบพรรคพวกได้ด้วยเวลาไม่ถึงห้านาที อันว่าการรบกันนั้นเวลาเพียงแค่นี้สถานการณ์สามารถเปลี่ยนแปลงได้บางครั้งถึงขั้นคาดไม่ถึงเสียด้วยซ้ำและนี่ก็เช่นกัน พี่ไอ้แก้วมา จำได้ว่าเป็นเสียงไอพรที่เพิ่งถอนตัวมาจากทางด้านปีกซ้ายและเวียดกงที่พูดถึงก็คือเวียดกงส่วนปีกนั่นเองที่เชื่อว่าเป็นเวียดกงส่วนปีกก็เพราะสามคนที่เพิ่งสังหารมันไปก็เป็นส่วนปีกเหมือนกันทั้งนี้ลักษณะการวางกำลังซุ่มโจมตีมักเป็นเช่นนี้เสมอจ่าดาวเหนือหันมองด้วยสายตาเปล่าช้าไปเสียแล้ว เฮ้ยพรเว้ยสิบระบอกพอดีเลยว่ะ น้ำเสียงปนหัวเราะจากจ่าดาวเหนือที่ใช้ความชำนาญนับประกายไฟปากลำกล้องนั้นระยะ ห้าหกสิบ เมตรยังมีเวลาพอสำหรับการปฏิบัติการอะไรสักอย่าง อากาชุดนั้นลุกใกล้เข้ามาอีกในขณะที่ด้านหน้ายังไม่ยอมลดปริมาณลงเหลือเวลาน้อยเต็มทีคิดว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้เวียดกงร้อยกว่าคนจากไอชาติคงมาถึงจ่าดาวเหนือสั่งการทันที โอเคเมเจอร์พรมนถอยไปก่อนไปที่สี่สิบห้าดีกรีจุดนัดพบที่หนึ่งไปเลยเอาแล้วพี่ล่ะไปเลยไม่ต้องห่วงกูเดี๋ยวกูเล่นกับมันอีกหน่อยไปเลย จ่าดาวเหนือสั่งการเร็วปรือพร้อมกับวาดฝ่ามือลงบนแผ่นหลังไอพรอย่างแรงทั้งสามคนช้าตามคำสั่งทันทีพร้อมกันนั้นจ่าดาวเหนือคว้าอากาที่ยึดมาจากเหยื่อสังหารโผล่เข้าหาต้นไม้ไม่ใหญ่นักซึ่งหมายตาไว้ก่อนแล้วอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางหากกระสุนอากาที่ระดมเข้ามาจากทั้งสองด้านแต่นักล่ารับจ้างไม่สนใจชาร์จต่อไปกระทั่งถึงจุดหมายที่ต้องการ โอ้ยพรโอ้ยกูโดนปืน